เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนกับผม มาแล้วพี่น้อง เลขวิ่งเด็ดเด็ดเลขวิ่งเก่งๆของแม่บัวงวดนี้จับคู่บ่เข้าไหมพี่น้อง งวดวันที่ สิบหกกัน สิงหาบัดเข่าอยู่นะพี่น้องงวดงวดนี้บัดเข่าตะเลขวิ่ง เลขจับคู่เพิ่นขามไปได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นไหมานี่ของแม่บัวนี่เพิ่นไหมา บนอย่างเดียวแม่พี่น้องบนอย่างเดียวตรงๆเห็นบ่บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับเห็นบ่ เลขวิ่งนี่เพิ่นให้ศูนย์เพิ่นบอกว่าให้ระวังสาม เอาตัวระวังมามามาตัวเด่นพี่น้องบาดมาตัวเด่นนี่คือศูนย์นี่ เลขวิ่งตัวเดียวนี่เข่านี่ถือว่าเก่งอยู่เด้นะพี่น้องเนาะถือว่าแม่เราเก่งอยู่เด้ แต่ว่าจับคู่มารู้ละศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดเลขมันออกศูนย์หกเนาะพี่น้อง เพิ่นไปขามแดงได ศูนย์หกแต่ว่าก็เลขวิ่งตัวเดียวนี่ถือว่าเก่งถือว่าแม่นอยู่นะพี่น้องเนาะหายากอยู่ดิเลขวิ่งตัวเดียวนี่แล้วก็บนพร้อมนี่ แต่ส่วนจับคู่ของแม่เพิ่นเพิ่นก็ให้ตรงๆพร้อม เห็นบ่มันหัดบ่เขาอันนี้มันออกศูนย์หก หกศูนย์หกเก้าสี่ เลขวิ่งตัวเดียวกันนี่ หายากอยู่ดิพี่น้องเลขวิ่งตัวเดียวเก่งๆนี่ ของแม่เพิ่นยังพันได้หลุดเด้อพี่น้องเด้อเต้ามานี่ยังพันได้เคยหลุดเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ของแม่บัวน้องของแม่บัวน้องน้องบัวหลวงปู่นี่ มาจากน้องบัวนี่ ตะกี้ตะกอนแอดก็เขียนว่าแม่บัวหนองบัวลำพูระบาดนี่มันยาวโพดก็เลยเขียนเอาแต่แม่บัวก็โอเคแล้วพอแล้ว เอฟ ซี ที่ติดตามที่เบิ่งก็สิรู้กันแล้วว่ามาจากไส เลขวิ่งตัวเดียวนี่ เขานี่ถือว่าเก่งถือว่าแม่นอยู่ได้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเด้อ สนใจเข้ากลุ่มนี่เข้าฟรีได้นี่พี่น้องเนี่ยเข้าฟรีนี่บ่ได้เสียเงิน พ่อพ่อแม่แม่เขาว่าเปลี่ยนก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อโทรมามื้อเช้ามื้อนึงหันก็ได้ บ่ง่ายๆก็คือเมื่อกี้นี่แหละ ว่าเฮ็ดเขาบ่เปลี่ยนเอาเบอร์ให้มากอะ ค้นหาก็บ่พออีกต้องให้ลูกให้หลานเฮ็ดเด้อพ่อแม่เอ้ย ให้ลูกหลานเฮาเฮ็ดให้จังเฮ็ดได้ เอาเบอร์ให้มากอะค้นหาจังไดก็บ่พอ เอามาเบิ่งนำกัน เข้ากลุ่มกับเข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังดอก สิเสียแน่แตะค่าเน็ตนั่นน่ะ บ่ได้เก็บเงินเก็บคำอิหยังดอก เรียกเล่าเมื่อคืนนี่โอ้ยก็เข้าคักพี่น้องเอ้ย สร้างคมกับปูสามแปดก็เลย มันจะพูดจริงๆ วันที่สิบหก ต้องเขียนเนาะพี่น้องเนาะบ่เขียนบ่ได้เดิ บ่ได้แปดนาทีก็บ่ได้บ่ผ่านอีก บ่คือเฮ็ดคลิปสั้นเด้พี่น้องคลิปสั้นนาทีหนึ่ง บน บนอย่างเดียว อ๋อชัดเจนดีอยู่ดอกตัวใหญ่อยู่ดอก บนอย่างเดียวตรงๆ น้องหมอลำพูบ่ต้องเขียนมันยุ่งยากนะพี่น้อง บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง เด่นเก่าพี่น้อง เด่นเก้า แต่ว่ามามาที่พี่น้อง เก้าสี่มันมาลางแล้วดิ เอาวันนี้ได้พี่น้องเด้ออาจขึ้นบนก็เป็นได้ แม่เพิ่นให้เด่นเก้าได้อพี่น้องเด้อ มักบ่พี่น้องตรงเลขในใจบ่ เด่นเก้าวัดที่แล้วก็คือเด่นศูนย์ บัดนี้ระวัง ระวัง สอง ให้ระวังสองพี่น้อง ระวังสองเด้อ พี่น้องมีเลขในใจตัวดีๆตัวเด็ดๆนี่ก็คือหามาใส่ของแม่เพิ่นได้ ก็คืองวดที่แล้วนี่เพิ่นก็จับคู่กับพวกเขาพี่น้องนี่ เห็นบ่ เพิ่นก็จับคู่พวกเขา เดี๋ยวนะพี่น้อง เบิ่งคักๆก่อน เบิ่งคักๆกัน เก้า เจ็ด เก้า สองสามสี่ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ตกเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งเนาะอันนี้เก้าเขียนเก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์เอาว่าเป็นหยัง แม่มันเขียนมาอย่างสี่ก็เขียนตามเพิ่นละ สอง สี่ สอง ห้า บนอย่างเดียวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกลับเด้อ บนอย่างเดียวตรงๆเด้อไม่ต้องกลับ อันนี้ตัวกันตัวร่องหรอกพี่น้องนี่ ตัวระว่างเพิ่นหรอกนี่ พี่ตัวเน้นของเพิ่น เก้าหนึ่งเก้าศูนย์พี่ ตัวเน้นของเพิ่น เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ หรือว่าเก้ากับสองจะมานำกันอีกบ่ งวดหกสามของแม่เพิ่นมานำกันได้พี่น้องมานำกันได้เลข เลข วิ่งเลขเด่น งวดหกสามมันมานำกันเด้อของแม่เนาะของแม่เพิ่น เอฟ ซี ที่ติดตามก็สิรู้อยู่ดอกงวดหกสามนั่น แม่เพิ่นให้เด่นหกกับสาม เพิ่นให้เด่นหกร่องสาม ระวังสามมันมาน้ำกันกอดข้อกันมาระวังเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อระวังเก้าสองเด้อ เลขแม่นี่มาน้ำกันได้ดินี่มาน้ำกันได้ดินี่ งวดหกสามกับมาน้ำกันดินี่ ระวังเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นก็จับคู่ให้แค่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่ เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนี่เด่นที่เก้านี่ ระวังสองนี่ก็คือสองสี่สองห้านี่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณแม่หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคนสิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ด ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆได้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม